ยังอยู่ไหม
อืออยู่
อยู่นะ
ส่งก่อนส่งก่อน
เห็นแล้ว
วัด นี่สายถึงวัดได้บัด
โอ้มากัดใกล้ๆ
ส่งก่อนส่งก่อนวัดอุ้ยอิหยังวะ
โอ้โห ย
อุ้ยใหญ่ได้ดิมันนี่
มันกัด ไม่อันนี้กัดไม่โดนเลย
อุ้ยสายวิ่งเร็ว
สายยังไง
เอ๊ะยังไง
มากัดอยู่ใกล้ๆนี่
สายวิ่งเร็วพี่
ลมมันพา
อ่อนนะ หนูอ่อนนะหนู
โอ้ย อะไรเนี่ย นี่ไง กัดอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ไง กัดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่อุ้ย โอ้ยเละ เละครับ เละเลย อุ้ยใหญ่ด้วยตะกี้
เดี๋ยวเชือกให้หน่อย
อะไรวะ ยังแรง สายวิ่งเรื่อยๆนี่ก็พันครับเอา มันโหดมันฮาครับ คลิปนี้ เตะขึ้นฝั่งเลย ยังหลุดอีก
อะไรวะเนี่ย
เอา พันแข่งกันนะมึงทีเนี้ย
เออออกมา
ถ่ายรูป ส่งก่อนส่งก่อน
เห็นแล้ว
วัด
เห็นไหม
จะต้องย้อนสายย้อนขั้นสายย้อนเลย้
ก็ย่อนแล ว
ต้องแบบอันนั้นมันสายมันตึงอยู่นี่สายนี่สายย้อนเลยครับเลย
ก็ย่อนแล้ว
กดสปูนเลยกดที่สปูนเลย ส่งก่อนส่งก่อนกดสปูนไปกดสปูนไป ครับสปูนขึ้นครับสปูนขึ้นอย่าเสียสายตึงเลยฟันเลยบัด
หมดแล้วส่งแล้ว มันไปชึบชึบชึบได้แล้ว โอ้แต่ได้ไซส์เล็กอ่ะ
ตัวเล็กเด็ก
เนี่ ย
ตัวเล็กเด็กหัดตกครับ ตัวเล็กเด็กหัดตก
แต้มแรก
เล็กๆเด็กๆก็ตกกัน
แต้มแรก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ คัน สไปเดอร์ไบสันนะคะ
ตัวเล็กเด็กหัดตกครับ
รอกสไปเดอร์ไบสันคันไบสัน เอส ทู
ตัวเล็กเด็กหัดตก่ครับ
นี
ตัวเล็กเด็กหัดตก
ยาง จี แซด เอ้ยนะคะ
ครีม ตัวเล็กเด็กหัดตกครับวัดว่าวหลายรอบครับ
ดูตัว
เอาครีม
โอ้ น่าสงสารปลามากเลย
เอาครีมกดออก นี่ดูรุ่นใหญ่ก็ตีนี่
แต้มที่สองอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้ยมันไม่ออกมา มันไม่ออก ไม่ยอมออก มันติดปลาหรือติดเหยื่อวะเฮ้ยติดตอวะ
หลุดไปแล้วปลา
ปลาหลุด
เดี๋ยวดูกัน
โด ปลาอยู่
นี่สับครับนี่ ตัวเล็กกับเด็กหัดโต ตัวใหญ่ต้องรุ่นใหญ่นี่ นำมาสามหนึ่งครับอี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  นำมาสามหนึ่งเลยหนู นี่รุ่นใหญ่ก็สับอย่างนี้ นี่ครับ อุ้ย มือกูแกะ นี่ครับ ผลงาน ยางจีแต้มที่สี่ของพวกเรานะครับ นี่ครับ ช่อนนาครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ ฉะเชิงเทรา สวยงามครับนะนะ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสุดยอดครับผม ตามชมแต้มต่อไปครับ แก้ว เอาแล้วครับนะนี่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 เอาโอ้ยใส่นี่ยาวครับ นี่ครับ ใส่ยาวเลยครับนะ เออ ไม่ เอาไว้สมุ่งไหมอ่ะได้แต้มเดียว
โอ้มากัดใกล้ๆ
ส่งคนส่งคนวัดอุ้ยยังวะ
โอ้โหย
โอ้ยใหญ่ได้ดิมัน
เถอะมันกัด ไม่อันนี้กัดไม่โดนเลย
อุ้ยสายวิ่งแล้ว
ดูแล้ว
นี่
นี่ไง
นี่ไง ได้แล้วครับนะแต้มหนึ่งครับ
หนึ่งแต้มผ่านไป
นี่นะครับ
นี่เราจะมาแข่งตีปลาช่อน
ช่อนนาครับฉะเชิงเทราครับนะ นี่นะครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ ส่งลืมเลยครับ นี่นะฮะ เหยื่อยาง แซดเอ้ยไทยแลนด์ครับนะ ตามผลงานพวกเราไว้ด้วยนะครับ ยางจี๊ด แล้วก็ลอกสไปเดอร์ไบสันครับ สวยงามครับแต่ ตัดอยู่มุมนั้นนะฮะ ส่งลืมเลย
กัดมดกัด
โอ้ย อืมบาดมือ เฮ้ย
อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม
เอ้ยอยู่
อยู่แล้ว
อยู่ครับนี่ครับ หลบกล้องดิหลบกล้อง ใหญ่ครับใหญ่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 
หอยใหญ่
ใหญ่เลยไซโลเลยมั้งเนี่ย
โอ้ปากอ่ะ
นี่นาน้ำท่วมครับไซใหญ่ครับนะ
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับ
อย่างบิ๊กอย่างบิ๊ก โอ้ทำไมมันไม่ขาดตัว
สวยงามครับนะแต้มที่สองครับ
โดนคนเดียวอ่ะ
แต้มสองมาแล้วครับนะนะ
โลก โลกนี้มันไม่ยุติธรรม
แต้มสองมาแล้ว นี่ฮะ ยางแซดเอ้ยครับ เอาไปไหนล่ะเข้ากล้องกัน ครับนะนะ
อาซีแกน
ยางแซดเอ้ยไทยแลนด์ช่อนไซส์สวยครับนะ เป็นโลเลยครับ ไซส์สวยนะฮะ หมายสวยครับนะนาน้ำท่วมครับ ฉะเชิงเทรา นี่ฮะแต้มที่สองครับโอเคครับถ่ายภาพนิ่งกันครับ ยางจี๊ดกบยางแซดเอ้ยครับ อาปากหน่อย ส่งนิด มิดคอ ตีน้ำโต ตีแล้วพอต้มน้ำรอได้เลย ต้มมาม่า นี่ครับยางจี๊ดเซตเอ้ยครับยอดครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะนะยอดครับ เต็มกราฟ ถ่ายรูป ส่งก่อนส่งก่อน
เห็นแล้ว
วัด
เห็นไหม
จะต้องย้อนสายย้อนขั้นสายย้อนเลย้
ก็ย่อนแล ว
ส่งแบบแบบมันสายมันตึงอยู่นี่สายนี่สายย้อน นี่นี่ดีกว่า นี่
อยู่
ลอยแล้วเอ้ย
โอ้ลอยเลย
อุ้ยลอยวัดลอยวัดลอย หนีหลบวางกล้องดิ
ตรงไหนล่ะ กล่องตรงไหนล่ะ
วัดลอยเลยครับ วัดลอยครับวัดลอย ช่อนนาครับนะ ลอกสไปเดอร์สไปเดอร์ใบสันครับ เหยื่อยางเซ็ตเลยครับเหมือนเดิมครับ สวยงามครับนะ ดูนะฮะ หมายเด็ดจริงๆแต้มที่เท่าไหร่วะ สี่ห้านี่แหละประมาณนี้ ครับโอเคครับตามต่อเลยครับ วัดโอ้ย
อุ๊ยกระโดดกระโดดกระโดด
จะได้นับแต้มไหมเนี่ย นิ่งไว้หนูนิ่งไว้ขอนับแต้มก่อน เตรียมเนี่ย หนึ่ง โอ้ย นับ อ่า อ่า ดิ้นทำไมวะ สงสัยจะไม่ได้นับแล้ว
กี่แต้มคะ ผลงานวันนี้นะคะ
ไม่รู้กันสิบกว่าแต้ม สิบกว่าแต้มครับเต็มถัง
นับเอาเองนะคะ
นับเอาเองครับ <laughs> เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระโดดครับ เยอะอยู่ฮะสิบกว่าแต้มครับ โอเคครับ เหยื่อยางแซดเอ้ยไทยแลนด์ฝากไว้ด้วยนะครับนะนะผลงานเหยื่อยางแซดเอ้ยครับ ฝากช่อง YouTube ช่องล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ